รถเป้าหมาย เอาสั่งมันเด้อเอาเด้อเวลา
ไม่ได้หูได้ตาดีนะ
ผมกระจกครับผมกระจกครับ สวัสดีครับผมรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการครับได้รับข่าวจากแม่ทัพว่าจะมีการขนยาเสพติดผ่านเส้นทางนี้ครับ ขออนุญาตดับเครื่องรถก่อนครับขออนุญาตดับเครื่องรถก่อนครับ
เดี๋ยวหน้าหน้าผมรีบหน้านะ
ดับดับเครื่องรถก่อนครับ
ผมรีบ
ครับครับรบกวนเวลาแป๊บนึงครับเอากุญแจมาไว้หน้า หน้ารถครับกระจกด้านนอกครับ ขออนุญาตดูบัตรครับขออนุญาตดูบัตรครับ ขออนุญาตดูบัตรครับ
ยิงเขาหลบหนี
สามเจ็ดจากสปหนึ่ง อ่า สปที่หนึ่งสกัดจับรถเป้าหมาย ยางยางคอยยางคอยคอยวอศูนย์ก่อน มีผู้ต้องหาหนึ่งรายกระโดดหลบหนีจากรถเป้าหมาย ว่ายี่สิบสี่นี้ สปที่หนึ่งได้ ส่งชุด ไปจุดส่งเจ้าหน้าที่ติดตามเพื่อสังเกตการเป้าหมายคนดังกล่าวเปลี่ยนหมายเลขหกติดตามเป้าหมาย ลงรถลงรถลงรถ
ลงรถ ลงรถ
ลงรถลงรถ
ลงมาครับลงมาลงรถยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นลงมา
ปิดประตู ประตูเอามือขับรถไว้มือขับรถกางขาออกถอยออกมากางขาออกออกอีกถอยออกมา ออกอีก ไป แขนมาแขนมา มาลง
ต่อไป ขนรถ
ลงรถ
ชื่ออะไรหนุ่ม
สวมถุงมือ
ลงถุงมือ
นามสกุล อายุ อ้าวโอ้ย หนุ่มชื่ออะไร นามสกุลอะไร
รณชา
อายุเท่าไหร่
เก้าปี
ปืนถ่ายภาพ
โอ้ย
ปืนเคลียร์ ยาบ้าถ่ายภาพ
เอ็มเข้ากลวยเอ็ม หยางหมอบไว้หยาง หมอบหมอบไว้
ในรถเคลียร์ หลังรถเคลียร์ ในข่ายสามเจ็ดจากชุดปฏิบัติการที่หนึ่ง
เจ็ดมาสองเปลี่ยน
ชปที่หนึ่งประกอบกำลังนายทหารหนึ่งนายในสิบเจ็ดนายได้ทำการตั้งจุดตรวจบริเวณพิกัด เอ็น พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เวลาการปฏิบัติห่วง สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาผลการปฏิบัติ เวลา สิบสามศูนย์ได้ จับรถเป้าหมายเป็นรถปิกอัพยี่ห้อ อีซูซุ ดีแม็ก สีบอลทะเบียนบใบไม้ททหารสามสามห้าสอง สกลนครพร้อมผู้ต้องหาสองรายคือหนึ่ง นายณัฐวุฒิวานปัชชาอายุ ยี่สิบเก้า ปี สอง นายเหรียญไทยพลคล่องอายุ ยี่สิบห้า ปี และได้หลบหนีหนึ่งราย ตรวจภายในรถพบพบอาวุธปืนจำนวนสองกระบอก